สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไป มรณะเคย เมื่อตะกี้นี้นี่ไงสิ่งที่เขาทำไงนี่ไง เลือกสิ่งที่เขาเลือกกันนะเลือกที่จะไปมีสัมพันธ์กับพวกมือที่สาม กระรอกเขาเล่นกันเขาไล่กัดกันรอบต้นไม้น่ารักอ่ะ อยากให้ดู ไม่เห็นว่าไม่รู้ต้นไม้อยู่นู่น เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะเขาหยอกกันอ่ะอะไรอะไร มีใครเห็นปะ ซูมเอาเองนะเว้ยเฮ้ยโทรศัพท์เรา มันแล้วดูเขาเล่นเลยเขาหยอกกันดูดิ ไล่กันอยู่บนต้นไม้ เฮ้ยหยอกกันเล่นเฮ้ยน่ารักอ่ะ หมายถึงกระรอกนะวะ น่ารักอ่ะ เล่นกันได้ถึงไหนแล้วเรา นี่สำเร็จ สิ่งที่เขาทำสำเร็จนี่การงานเขาก็ดีนะมั่นคงนี่ไง พอการงานเขาดีนี่ไงเขาก็เลยทำสิ่งนี้ไงเขาไม่สนคุณหรอกคุณที่เป็นบุคคลในครอบครัวนะ เนี่ย สามีของคุณเขาไม่สนคุณหรอกเนี่ยดูดิ เขาไปเฉลิมฉลองกับ พวกผู้หญิงนะเขาก็ทิ้งคุณไว้นะ ไม่สนใจไม่ดูดำไม่ดูดีเขาใจดำกับคุณมากเลยนะเนี่ยดูดิใจดำใจร้ายกับคุณมากแต่กับ ไอ้พวก third party มือที่สอง third party แล้วพวกนี้คือแบบโอ้โห มีความสุขสนุกสนานปีเขาช่ำ พวกนี้เขาก็เลยไม่รู้ว่าเนื้อแท้ของ สามีของคุณเป็นยังไง สามี partner ภรรยาของคุณเป็นยังไงสลับพลังงานได้นะ แต่คือ เขาก็เอาสิ่งเนี้ยไปเนาะ ไปปรนเปรอบุคคลอื่นแต่ไม่ใช่คุณ <sighs> สุดท้ายที่สุดแล้วคุณก็ไปไงคุณก็ไม่อยู่ไง อันนี้คือความสุขของเขานะ ถ้าเขากลับมาแล้วเขาก็ยังจะทำเหมือนเดิมไม่หยุด เขาก็ไม่หยุดคือเขาจะดับแสงคุณไง แต่เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยนะ คือแสงที่เขากำลัง จะเล่นอยู่อ่ะคือแสงที่เขาเล่นอยู่เขาไม่รู้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ของคุณเอ้ยของแฟนของคุณ เอ้ยไม่ใช่ อ่ะถ้าเขาแกล้งคุณใช่ไหมก็คุณอ่ะ เราพูดอะไรวะเมื่อกี้ ใจดำกับคุณเขาใจดำกับคุณ แต่กับมือที่สามมาเลยโอ้โห ยังไงก็ได้ อ่ะมาดูตำแหน่งต่อไปนะเฮ้ยขออีกใบหนึ่งสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ค่ะสุดท้ายก็ นี่ไง เดี๋ยวก็รู้ไงเนี่ยโดนหลอกเนี่ยไปเจอพวกนี้แหละโดนหลอกนี่ไงเป็นเดอะแบกเป็นไงล่ะ ก็ไปเปย์เข้าฉ่ำใช่ไหมหมดสิ้นเนื้อประดตัวเหมือนแบบให้ สุดท้ายก็เงินหมดก็ถึงจะ เหมือนเช็คบิลมาใช่ไหมบิลเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายใช่ปะล่ะก็คือต้องไปรับผิดชอบ คือแทนที่เขาจะต้องดูแลรับผิดชอบคุณใช่ไหมแต่เขาเอาเงินอะ ไปดูแลรับผิดชอบกับอะไรก็ไม่รู้กับผู้คนเหล่านั้นคือใครก็ไม่รู้เงี้ย คือสุดท้ายก็ต้องเป็น the แบก คือแบกภาระที่จะต้องแบบใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายใช้จ่ายให้กับพวกนั้นอะ กินดื่มอะไรพวกเนี้ยว่าไป แต่กับคุณคือคุณต้องหากินเอง เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ไง ผัวเมียเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ LGBTQ อะไรก็ได้ได้หมด น่าสงสารนะมึงเนาะชีวิตมึงทำไมน่าสงสารแบบนี้เอามาดูตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่9ความสุขมาดูความสุขเขาเกิดอะไรขึ้น